ทุกคนคงเคยได้ยินเรื่องราวของเขมรแดงใช่ไหมคะ คลิปนี้นะคะครูอ้อนได้รวบรวมเป็นคลิปยาวนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้มาวิเคราะห์เรื่องราวของเขมรแดงไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าเขมรแดงนั้นถือว่าเป็นเรื่องราวระดับโลกเลยนะคะ ที่เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของคนเขมรด้วยกันเอง เรื่องราวนี้สะท้อนให้เห็นมุมมองต่างๆ มากมายเกี่ยวกับชาวเขมรหรือว่าชาวกัมพูชา เรื่องราวนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบด้วยกันค่ะ แต่ก่อนจะมาฟังเรื่องราวดีๆนะคะครูอ้อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
คุณเคยลองถามคนกัมพูชาไหม ว่าเคยได้ยินเรื่องเขมรแดงหรือเปล่า เด็กหลายคนตอบว่าไม่รู้จักแล้วคนที่รู้ บางคนก็ไม่กล้าพูด ในปี 1975 พลพตนำกองทัพคอมมิวนิสต์เขมรแดงบุกเข้ายึดกรุงพนมเปญพร้อมประกาศสร้างกัมพูชาใหม่ ที่ต้องล้างทุกอย่างในอดีตทิ้งให้หมด ผู้คนถูกบังคับให้ละทิ้งบ้านเรือน เดินเท้าออกสู่ชนบท ไม่มีเงิน ไม่มีร้านค้า ไม่มีโรงเรียน และก็ไม่มีวัด ครอบครัวถูกแยก เด็กถูกฝึกให้เป็นนักสอดแนมของรัฐ ใครที่เคยเป็นข้าราชการ ครู หมอ ถูกตราว่าเป็นศัตรู และพวกเขาถูกส่งไปเรียนรู้ใหม่ ซึ่งในความหมายของเขมรแดงหมายถึงค่ายแรงงานหรือสุสานกลางป่า พวกเขาเคยฝันถึงโลกใหม่ ที่ไม่มีศาสนา ไม่มีเงิน และไม่มีชนชั้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดของศตวรรษที่ 20 ลองนึกภาพว่าคุณตื่นเช้ามาแล้วมีคนบอกว่าให้ทิ้งบ้านเดี๋ยวนี้ ออกเดินไปไม่ต้องเอาอะไรไปมาก แล้วเมื่อคุณหันกลับมา เมืองทั้งเมืองที่คุณรักก็ไม่มีอยู่แล้วอีกต่อไป วันที่ 17 เมษายน ปี 1975 ชาวกรุงพนมเปญออกมายืนสองข้างทางต้อนรับกองทัพเขมรแดงที่เดินเข้าสู่เมือง หลายคนหวังว่าจะมีสันติภาพ หลังสงครามกลางเมืองอันยาวนาน แต่ไม่ถึง 24 ชั่วโมงหลังชัยชนะเขมรแดงก็ประกาศให้ทุกคนออกจากกรุงพนมเปญทันที ข้ออ้างก็คืออเมริกาจะทิ้งระเบิด แต่ความจริงคือการเริ่มต้นของยุทธศาสตร์ล้างเมือง คนแก่ เด็กป่วย ผู้หญิงท้อง ต้องเดินเท้าไปยังชนบท ไม่มีอาหาร ไม่มีจุดหมาย ผู้ที่ขัดขืนก็ถูกยิงทิ้งริมทาง ถนนในพนมเปญเต็มไปด้วยขบวนมนุษย์ที่ไม่รู้เลยว่า พวกเขากำลังเดินไปสู่ยุคศูนย์ บางครั้งการไม่อธิบายอะไรเลย คือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดของเผด็จการ เพราะเมื่อผู้คนเชื่อโดยไม่ถาม พวกเขาก็จะเดินไปสู่หายนะ ถ้าคุณไม่มีสิทธิ์บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีสิทธิ์เก็บเงิน ไม่มีสิทธิ์แม้จะเลี้ยงดูลูกของตัวเอง ในยุคเขมรแดงนั้นไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือระเบียบของชาติ หลังขับไล่ผู้คนออกจากเมือง เขมรแดงก็เริ่มสร้างรัฐในอุดมคติ โดยยกเลิกเงินตรา ร้านค้า และระบบตลาด ใครมีของส่วนตัวถือว่าผิด ใครสะสมอาหารถือว่าฉ้อโกง ศาสนาถูกห้ามโดยเด็ดขาด วัดหลายแห่งถูกเปลี่ยนเป็นคอกวัว หรือเรือนจำ พระถูกบังคับให้สึก บางรูปหายสาบสูญ แม้แต่ครอบครัวก็ไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป ลูกของคุณจะถูกนำไปเลี้ยงรวมกับเด็กคนอื่น พวกเขาจะถูกฝึกให้เชื่อรัฐมากกว่าพ่อแม่ ความรัก ความห่วงใย ความเป็นมนุษย์ ถูกนิยามใหม่ว่าปฏิกิริยานิยม โลกที่ไม่มีศาสนา ไม่มีเงิน ไม่มีครอบครัว ฟังดูเหมือนอิสระ แต่เมื่อทุกอย่างเป็นของรัฐ แม้แต่ตัวคุณเองก็ไม่ใช่ของคุณอีกต่อไป ในขณะที่ชาวกัมพูชาหลายล้านคนต้องเผชิญความตาย ประเทศไทยอยู่ห่างออกมาเพียงไม่กี่กิโลเมตร แล้วเรารู้ไหมคะว่าอะไรเกิดขึ้นจริงๆ พรมแดนไทยกัมพูชากลายเป็นทางรอดสุดท้ายของผู้ลี้ภัยจากเขมรแดง ชาวกัมพูชาหลายแสนคนข้ามเขามาในสภาพอดอยาก บางคนมาพร้อมแค่ร่างเปล่า ไทยจะตั้งค่ายผู้ลี้ภัยกระจายตามแนวชายแดน เช่นที่บ้านค่ายจังหวัดตราด ค่ายเขาสมิง ค่ายอรัญประเทศ และแนวป่าเขาใหญ่ แต่นั่นไม่ใช่แค่การให้ที่พักพิง ค่ายบางแห่งกลายเป็นฐานของกลุ่มต่อต้านเขมรแดง มีข่าวลือถึงการสนับสนุนด้านอาวุธจากโลกตะวันตก โดยมีไทยเป็นทางผ่าน เราอยู่ท่ามกลางการต่อสู้ระหว่างเผด็จการคอมมิวนิสต์และประชาธิปไตยโลกเสรี แต่ที่เจ็บปวดที่สุดก็คือ คนที่ไม่มีอาวุธต้องรับผลแทนทั้งสองฝ่าย ชายแดนไทยไม่ใช่แค่รั้วกั้นประเทศ แต่มันคือเส้นแบ่งระหว่างชีวิตกับความตาย หลังสิ้นยุคเขมรแดงในปี 1979 ประเทศกัมพูชาเต็มไปด้วยซากปรักหักพังของมนุษยธรรม ประชาชนที่รอดชีวิตหลายคนกลับสู่หมู่บ้านเดิม แต่ไม่มีบ้านให้กลับ ไม่มีครอบครัวให้รอ และไม่มีใครพูดถึงอดีตที่เต็มไปด้วยเลือด หลายปีผ่านไป ทุกคนเริ่มเรียกช่วงเวลานั้นว่า เรื่องต้องห้าม เพราะมันไม่ถูกสอนในโรงเรียน ไม่ถูกพูดถึงในวัด และไม่มีใครอยากจดจำ ศาลโลกเพิ่งเริ่มไต่สวนผู้นำเขมรแดงในปี 2009 ขณะที่เหยื่อหลายล้านคนไม่เคยได้รับคำขอโทษ การลืมอดีตไม่ใช่การให้อภัย เพราะถ้าเราลืมเร็วเกินไป วันหนึ่งมันอาจจะกลับมาในนามของความหวังรูปแบบใหม่ ที่ซ่อนฝันร้ายเอาไว้อย่างแนบเนียน